วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่ออาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ แต่เป็นเรื่องสำคัญมากคือเรื่องของความเชื่อมั่น ว่าทำไมมันถึงมีค่ามากกว่าเงินที่เรามีอยู่ซะอีก
ครับ
ผ่านเคสของอิหร่านที่ค่าเงินเรียล เรียกว่าแทบจะหายไปเลยในคืนเดียว
ครับ เป็นเคสที่น่าสนใจมาก
เรื่องนี้มันบอกเราว่าระบบการเงินที่เราเชื่อเชื่อกันอยู่เนี่ย มันอาจจะเปราะบางกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Around Area Podcast ค่ะ อยากให้ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่า ถ้าสมมติพรุ่งนี้เช้าเราตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าเงินเก็บทั้งชีวิตของเราในธนาคารเนี่ย
ครับ
มันซื้อได้แค่เอ่อก๋วยเตี๋ยวชามเดียว จะรู้สึกยังไง
โอ้โห
ซึ่งนี่มันไม่ใช่หนังไซไฟนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนอิหร่านเลย เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ค่าเงินเรียลของเขา
ดิ่งลงเหวเลย
ใช่ค่ะ ดิ่งลงไป เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์จนนักเศรษฐศาสตร์บางคนบอกว่ามันตายไปแล้วในทางปฏิบัติ วันนี้เราเลยจะมาคุยข้อมูลกันว่า ปรากฏการณ์ระดับนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง อะไรคือเชื้อไฟที่ทำให้ระบบความเชื่อมั่นทั้งหมดมันพังทลายลงมาพร้อมกัน และบทเรียนราคาแพงครั้งนี้มันบอกอะไรกับเราบ้าง
ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขที่มันดูน่ากลัวนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการพังทลายของสิ่งที่เรียกว่า ความไว้วางใจหรือ trust ซึ่งมันเป็นเหมือนอากาศที่เราหายใจในโลกการเงินเลย คือเรามองไม่เห็นมันนะ แต่ถ้ามันหายไปเมื่อไหร่ ทุกอย่างก็จบ
อืม
เงินกระดาษที่เราใช้กันทุกวันนี้ มันมีค่าก็เพราะเราทุกคนตกลงร่วมกันว่าจะเชื่อว่ามันมีค่า แต่เหตุการณ์ที่อิหร่านเนี่ยมันคือพายุที่สมบูรณ์แบบหรือ perfect storm ของจริงเลยครับ ที่ความเชื่อใจในทุกระดับมันพังลงมาพร้อมกันพอดี
ทุกระดับเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตั้งแต่ระดับโลก ระดับรัฐบาล ไปจนถึงความเชื่อใจกันเองของคนธรรมดาธรรมดา ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะรอยกันไปทีละชั้นครับ
ก่อนจะไปถึงสาเหตุนะคะ อยากให้เห็นภาพก่อนว่า ไอ้คำว่าค่าเงินพังเนี่ย ในชีวิตจริงมันหน้าตาเป็นยังไง มันรุนแรงแค่ไหนคะ
ในข้อมูลที่เรามีนะครับเขาบอกว่าในช่วงที่เลวร้ายที่สุดเลยเนี่ยในตลาดมืดของอิหร่าน ต้องใช้เงินประมาณ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ล้านเรียล เพื่อแลกเงินแค่ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ
หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นต่อหนึ่งดอลลาร์ ตัวเลขมันใหญ่จนจินตนาการตามยากเลยค่ะ พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะว่ามันกระทบเงินเดือนคนทั่วไปยังไง
ได้เลยครับ อันเนี้ยจะเห็นภาพชัดมาก สมมุติว่าเงินเดือนเฉลี่ยของคนทำงานออฟฟิศในอิหร่าน อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านเรียล
ห้าสิบ ล้านเรียล
ครับ ก่อนที่ค่าเงินจะพัง เงินเดือนก้อนนี้อาจจะมีมูลค่าเทียบเท่าสัก พัน กว่าดอลลาร์สหรัฐ ก็ยังพอใช้ชีวิตได้
อืม ก็ยังโอเคอยู่
แต่พอค่าเงินมันล่มสลายในชั่วข้ามคืน เงินเดือน ห้าสิบ ล้านเรียลเท่าเดิม กลายเป็นมีมูลค่าไม่ถึง สามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐด้วยซ้ำครับ
โอ้โห จากพันกว่าเหรียญเหลือแค่ สามสิบ กว่าเหรียญ นี่คือทำงานมาทั้งเดือน เงินเดือนที่ได้มาอาจจะเลี้ยงข้าวเย็นครอบครัวในต่างประเทศได้แค่มื้อเดียวเองเหรอคะเนี่ย
ถูกต้องครับ มันคือสภาวะที่อำนาจการซื้อมันหายไปแบบ แทบจะทันทีเลย เงินที่คุณมีอยู่ มันไม่ได้กลายเป็นศูนย์ในทางเทคนิคนะครับ แต่มันซื้ออะไรแทบไม่ได้แล้ว
ค่ะ
และที่แย่กว่านั้นคือ พอออกไปนอกประเทศ เงินเรียลก็กลายเป็นแค่เศษกระดาษ ไม่มีใครอยากรับแลก
อืม
ไอ้ภาวะแบบนี้แหละครับ ที่เขาเรียกกันว่า hyperinflation หรือภาวะเงินเฟ้อยิ่งยวด
แล้วมันต่างจากเงินเฟ้อปกติที่เราบ่นๆกันว่าของแพงขึ้นยังไงคะ
ต่างกันที่ความเร็วกับความเชื่อครับ เงินเฟ้อทั่วไปคือของมันค่อยๆ แพงขึ้น
ค่ะ
แต่ hyperinflation คือการที่ผู้คนหมดศรัทธาในเงินสกุลนั้นโดยสิ้นเชิง
หมดศรัทธา
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ของแพง แต่มันคือการที่ไม่มีใครอยากจะถือเงินนั้นไว้อีกต่อไปแล้ว ได้เงินมาปุ๊บ ต้องรีบเอาไปแลกเป็นของ หรือแลกเป็นเงินสกุลอื่นที่มั่นคงกว่าทันที
เพราะกลัวว่าพรุ่งนี้มันจะไร้ค่าไปกว่าเดิม
ถูกต้องครับ เพราะพรุ่งนี้มูลค่ามันอาจจะหายไปอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วการกระทำของทุกคนที่พยายามหนีตายแบบนี้ มันยิ่งซ้ำเติมให้ค่าเงินดิ่งเร็วขึ้นไปอีก
กลายเป็นวงจรอุบาวาทไปเลย
ใช่ครับ หยุดไม่อยู่เลย
ฟังแล้วน่ากลัวมาก มันคือการหนีตายทางการเงินจริงๆ คำถามคือ แล้วประเทศมันเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะ มันคงไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องเดียวแน่
ไม่ใช่เรื่องเดียวแน่นอนครับ ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ย ปัจจัยแรกสุดมันเหมือนอืมกองฟืนแห้งๆ ที่ถูกสะสมมานานมากแล้ว
ๆ กองฟืนแห้งๆ
ใช่ครับ นั่นก็คือการคว่ำบาตรจากนานาชาติ
อ๋อ
อิหร่านเนี่ยโดนตัดขาดจากระบบการเงินโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบ SWIFT
ซึ่งนั่นกระทบการค้าระหว่างประเทศโดยตรงเลย
โดยตรงเลยครับ โดยเฉพาะการขายน้ำมันที่เป็นรายได้หลักของประเทศ มันทำได้ลำบากมาก มันก็เหมือนท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ที่เคยส่งเงินดอลลาร์เข้ามา มันถูกบีบให้เล็กลง เล็กลงเรื่อยๆ ครับ
หมายความว่าเงินดอลลาร์ในประเทศก็เริ่มขาดแคลน ทั้งๆที่ความต้องการใช้ยังมีอยู่เหมือนเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ พอประเทศหาเงินดอลลาร์เข้ามายาก แต่ยังต้องใช้ดอลลาร์เพื่อนำเข้าสินค้าจำเป็น
พวกอาหารยาอะไรพวกนี้
ครับผม ทั้งอาหาร ยาวัตถุดิบต่างๆ มันก็เริ่มสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับค่าเงินเรียล เหมือนน้ำในเขื่อนที่ระดับน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่มีทางระบายออก รอแค่วันที่จะมีอะไรมากระทุ้งให้เขื่อนแตกเท่านั้นเอง
แล้วอะไรคือสิ่งที่มากระทุ้งเขื่อนให้แตกคะ
ในข้อมูลพูดถึงนโยบายของรัฐบาลที่เปลี่ยนแบบฉับพลัน อันนี้คือตัวจุดชนวนเลยหรือเปล่า
อันนี้คือไม้ขีดไฟที่ถูกโยนลงบนกองฟืนเลยครับ
โอ้โห
คือก่อนหน้านี้รัฐบาลพยายามควบคุมสถานการณ์โดยการตั้งอัตราแลกเปลี่ยนพิเศษเอาไว้ ซึ่งเป็นอัตราทางการที่มันแข็งค่ากว่าความเป็นจริงในตลาดมืดมาก
ครับ แต่แล้วจู่ๆรัฐบาลก็ประกาศยกเลิกอัตราแลกเปลี่ยนพิเศษนี้ การกระทำแบบนี้ในสภาวะที่คนกำลังตื่นตระหนกอยู่แล้ว มันไม่ต่างอะไรกับการตะโกนว่าไฟไหม้ในโรงหนังที่คนแน่นเอียดเลยครับ
ผลก็คือทุกคนวิ่งหนีตายไปที่ประตูทางออกเดียวกัน ซึ่งในที่นี้ก็คือเงินดอลลาร์ในตลาดมืด
ถูกต้องครับ พออัตราทางการที่เคยเป็นเกราะป้องกันบางๆหายไป ทุกคนก็รู้ทันทีว่าเงินเรียลที่ตัวเองถืออยู่กำลังจะกลายเป็นเศษกระดาษ
ก็เลยต้องรีบขายทิ้ง
แห่กันไปกว้านซื้อดอลลาร์ในตลาดมืดแบบไม่คิดชีวิตเลย พอความต้องการซื้อดอลลาร์พุ่งขึ้นแบบมหาศาลในเวลาอันสั้น แต่ปริมาณดอลลาร์ในตลาดมีจำกัด ผลก็คือค่าเงินเรียลก็พังครืนลงมาอย่างที่เราเห็น มันคือการสาดน้ำมันเข้ากองไฟชัดๆ
น่าทึ่งที่การตัดสินใจเพียงครั้งเดียวสร้างความเสียหายได้ขนาดนี้ แต่มันจะเกิดการแตกตื่นขนาดนี้ได้ แสดงว่าคนก็คงไม่ได้เชื่อมั่นในรัฐบาลของตัวเองมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ และมันคือปัจจัยที่ สาม ที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันพอดี นั่นคือความไม่สงบทางการเมืองภายในประเทศ
อ๋อ
ในช่วงเวลานั้นมีการประท้วงต่อต้านรัฐบาลเกิดขึ้นมากกว่า หกร้อย จุดทั่วประเทศอยู่แล้ว ประชาชนกำลังเดือดร้อนจากสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่มานาน
อืม
พวกเขาไม่เชื่อมั่นในรัฐบาล ไม่เชื่อมั่นในธนาคารกลาง และแน่นอนไม่เชื่อมั่นในค่าเงินที่รัฐบาลออกให้
เท่ากับว่ามันพังพร้อมกันหมดเลย ทั้งจากข้างนอกที่โดนคว่ำบาตรทั้งข้างในที่คนไม่เชื่อใจกันเอง
ใช่ครับ นี่คือจุดที่ทำให้มันกลายเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบ ปัจจัยทั้งหมดมันไม่ได้แยกส่วนกัน แต่มันเสริมแรงกันเป็นวงจรเลย การคว่ำบาตรจากข้างนอกทำให้เศรษฐกิจอ่อนแอ ประชาชนเดือดร้อนจนต้องออกมาประท้วง
พอคนไม่เชื่อรัฐบาล
ความไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลก็พุ่งสูง และในภาวะที่ไม่มีใครเชื่อใจใครอยู่แล้ว รัฐบาลกลับออกมาเปลี่ยนนโยบายการเงินสำคัญแบบกระทันหัน
มันเลยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
ใช่ครับ มันเลยไม่ช่วยสร้างความมั่นใจ แต่กลับเป็นการยืนยันให้ประชาชนเห็นว่า รัฐบาลคุมอะไรไม่ได้แล้ว และนั่นคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำลายความเชื่อมั่นจนหมดสิ้น
ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ในข้อมูลพูดถึงคือ ปัจจัยด้านความมั่นคง ที่บอกว่าก่อนหน้านั้นมีเหตุการณ์โจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศด้วย เรื่องนี้มันเข้ามาซ้ำเติมสถานการณ์ได้ยังไงคะ
ในทางจิตวิทยาแล้ว มันเป็นการตอกย้ำความรู้สึกไม่มั่นคงในทุกมิติเลยครับ เมื่อโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศอย่าง โรงไฟฟ้าหรือโรงงานนิวเคลียร์ ถูกโจมตีได้
อืม
มันสร้างคำถามในใจของทุกคน ทั้งนักลงทุนและคนทั่วไปว่า แล้วรัฐบาลจะปกป้องอะไรได้อีก
ถ้าความมั่นคงทางกายภาพยังไม่มีแล้วจะเอาอะไรมารับประกัน
ถูกต้องครับ ความไม่แน่นอนนี้มันกัดกินความเชื่อมั่นไปเรื่อยๆครับ เพราะถ้าขนาดความมั่นคงทางกายภาพของประเทศยังรับประกันไม่ได้ และใครจะไปเชื่อมั่นในคำสัญญาที่มองไม่เห็นอย่างมูลค่าของเงินตราที่รัฐนั้นพิมพ์ออกมา
พอเห็นภาพรวมแล้วน่ากลัวมากค่ะ มันเหมือนโดมิโนที่ตัวแรกล้มแล้วก็ล้มตามกันไปหมดเลย แล้วพอสถานการณ์มันเลวร้ายขนาดนี้ทางรัฐบาลอิหร่านเขาพยายามจะแก้ไขอะไรบ้างไหมคะ ในข้อมูลบอกว่าเขาพยายามจะตัดศูนย์สี่ตัวออกจากสกุลเงิน
ใช่ครับ เขาเรียกวิธีนี้ว่า redenomination คือเอ่อพยายามจะ rebrand เงินสกุลใหม่
ให้ตัวเลขมันดูน้อยลงดูจัดการง่ายขึ้นแบบนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ จากที่ต้องจ่ายเงินซื้อกาแฟแก้วละหลายแสนเรียล ก็อาจจะเหลือแค่ไม่กี่สิบในเงินสกุลใหม่ที่เรียกว่าโตมัน
ฟังดูก็เหมือนจะดีนะคะ แต่ในทางปฏิบัติแล้วมันช่วยได้จริงเหรอคะ หรือมันเป็นแค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือผู้เชี่ยวชาญในแหล่งข้อมูลเราก็มองตรงกันว่า มันแก้ได้แค่อาการครับ
ไม่ได้แก้ที่ต้นตอ
ใช่ครับ มันเหมือนเราทาสีบ้านใหม่ ทั้งๆที่โครงสร้างข้างในมันผุพังหมดแล้ว
โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะ
คือทาให้สวยยังไง ข้างในมันก็ยังพังอยู่ดี ตราบใดที่ปัญหาพื้นฐาน ทั้งเรื่องคว่ำบาตรเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ความไม่เชื่อมั่นทางการเมือง มันยังอยู่ เงินที่พิมพ์ออกมาใหม่เนี่ย ต่อให้ชื่อใหม่ศูนย์น้อยลง มันก็ไม่มีค่าในสายตาประชาชนอยู่ดีครับ
เข้าใจเลยค่ะ สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่คำว่าความเชื่อมั่นอยู่ดี ถ้าอย่างนั้นบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะจดจำจากเรื่องราวทั้งหมดนี้คืออะไรคะ
บทเรียนที่สำคัญที่สุด และเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือ เงินไม่ได้เป็นแค่กระดาษ แต่เงินคือสัญญาของความเชื่อมั่นที่เราตกลงร่วมกันในสังคม
อืม
เรามักจะมองว่าเงินในธนาคารคือความมั่งคั่งที่จับต้องได้ แต่เหตุการณ์นี้ตอกย้ำให้เห็นว่ารากฐานของมันเปราะบางกว่าที่คิด
อืม
มันตั้งอยู่บนความเชื่อว่ารัฐบาลและธนาคารกลางที่ออกเงินนั้นมา จะสามารถรักษามูลค่าของมันไว้ได้
แต่เมื่อไหร่ที่ความเชื่อนั้นพัง
เงินก็จะพังตามมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงอย่างที่เห็นครับ
ซึ่งมันนำมาสู่คำเตือนที่น่าสนใจมากจากแหล่งข้อมูลหนึ่งของเราคือ Kim Property Life เขาบอกว่าในโลกยุคนี้การไปนั่งถามว่าเงินสกุลไหนแข็งแรงที่สุดอาจจะเป็นคำถามที่ผิดไปแล้ว
ใช่ครับ เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่น่าคิดมาก เขาเสนอว่าแทนที่จะพยายามหาเรือลำที่แข็งแรงที่สุดในมหาสมุทรที่กำลังปั่นป่วน ให้เราเปลี่ยนคำถามเป็น ถ้าเช้าวันหนึ่ง ระบบที่เราอยู่มันพัง เราเตรียมแผนสำรองอะไรไว้แล้วบ้าง
อ๋อ
มันคือการเปลี่ยนความคิดจากการพยายามหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุด หรือ Safe Haven ไปสู่การกระจายความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด
หมายถึงว่า อย่าเอาไข่ทุกฟองไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว โดยเฉพาะตะกร้าที่ชื่อว่าคำสัญญาของรัฐบาลอย่างนั้นหรือคะ
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือการยอมรับความจริงว่าไม่มีอะไรปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ประวัติศาสตร์สอนบทเรียนที่เจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตั้งแต่เยอรมนีในยุคไวมา ซิมบับเว เวเนซุเอลา และล่าสุดคืออิหร่าน ว่าเงินตราที่รัฐบาลค้ำประกันสามารถพังได้ในชั่วข้ามคืน
แต่ชีวิตคนต้องใช้เวลาฟื้นตัวนานกว่านั้นมาก
นานกว่านั้นมากครับ สิ่งที่น่าสนใจในแหล่งข้อมูลคือ เขาชี้ให้เห็นว่าในภาวะวิกฤตแบบนั้น คนอิหร่านไม่ได้แค่วิ่งหาเงินดอลลาร์นะครับ
เหรอคะ แล้วเขาวิ่งหาอะไรอีก
โอ้โห นั่นเป็นประเด็นที่คมมากเลยค่ะ สรุปแล้วเรื่องราวของเงินเรียลอิหร่านก็เป็นเหมือนกรณีศึกษาที่ชัดเจนสุดๆ ว่าสิ่งที่ดูมั่นคงอย่างเงินตราที่เราใช้ทุกวัน
ค่ะ
แท้จริงแล้วมันตั้งอยู่บนรากฐานของความเชื่อมั่นที่เปราะบาง และมันสามารถพังทลายลงได้ในพริบตาเมื่อเจอกับวิกฤตหลายด้านพร้อมกัน
ใช่ค่ะ และมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิดสำหรับเราทุกคน แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันได้เสนอว่า ในภาวะวิกฤต นิยามของคำว่าความมั่งคั่ง มันจะเปลี่ยนจากตัวเลขในบัญชีไปเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้และไร้พรมแดนทันที
อืม
มันเลยทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองอย่างจริงจังว่า ความมั่นคงทางการเงินของเราจริง ๆ แล้ว มันผูกติดอยู่กับระบบใดระบบหนึ่งที่เราควบคุมได้มากแค่ไหน
ค่ะ ถ้าวันหนึ่งตัวเลขในบัญชีธนาคารเป็นแค่คำสัญญาที่ว่างเปล่า อะไรคือความมั่งคั่งที่แท้จริงของเรา ที่จะช่วยให้เราและครอบครัวอยู่รอดได้ ไม่ว่าจะเป็นทักษะความสามารถ ที่ดิน สินทรัพย์ในต่างประเทศ หรือสิ่งอื่นใดที่เราอาจจะยังมองข้ามไป
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปคิดต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า